ต่อไปนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับคิ้วซึ่ง ขอข้ามก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น mid-year ต้องพูด ซึ่งมันเป็นอันเดิมไม่มีอะไรโค่นแชมป์ได้นะคะสำหรับดินสอเขียนคิ้วของศศิแล้วก็ตัวแท่งทองเนาะซึ่งอาจจะไม่พูดอะไรเยอะละกันเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่านุกชอบนะคะ เพราะว่าน้องหัวเล็กราคาถูกและที่สำคัญคือสีแบบจึ้งมากแล้วก็ติดทนทั้งวันแต่งหน้าตี 5 6 โมงก็คืออยู่ยัน4-5 ทุ่มนะคะ ก็ลองดูนะใครอยากได้ดินสอหัวเล็กถูกและดีศศิกับดินสอเขียนคิ้วแท่งทองอันนี้คือคำตอบ เหนื่อยมากทุกคนเรามาสู่หมวดสุดท้ายแล้วก็คือลิปสติกนะคะทุกคนซึ่งขอพูดรวดเดียวไปเลยนะ เพราะว่ามีด้วยกัน 6 แท่งค่ะ ซึ่งแบบเราจะบอกว่าโอ้ยเยอะจัง แก mid-year ครึ่งปี 6 เดือน 6 แท่งถือว่าไม่เยอะ และถ้าซ้ำกับ Favorite of 2004 ต้องขอโทษค่ะ แต่มันชอบจริงๆ ก็เลยยังใช้อยู่ โอเค เรามาเริ่มกันที่แบรนด์แรกก่อนละกัน ซึ่งแบรนด์เนี้ยมีเยอะที่สุด คนเดาออกรู้ เพราะว่าถ้าใครตามกันมานานจะรู้ว่าหนูว่าชอบผลิตภัณฑ์ลิปเขามาก แล้วเขาทำลิปดีมาก แล้วตอนหลังเขาก็ออกรุ่นใหม่ๆมา แต่เราไม่ได้มีbudget ที่จะไปตามซื้อขนาดนั้นอะเราก็เลยซื้อแต่รุ่นที่รู้สึกว่าเออมันจำเป็นและที่มีอยู่ก็ยังใช้แล้วโอเค เพราะว่าปีเนี้ยมันเป็นปีที่เรื่องการเงินของหนูก็หนักมากนะคะ เพราะฉะนั้นการจะซื้ออะไรคือต้องคิดแล้วคิดอีกสิคิด แล้วคิดซ้ำคิดซากนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลย ใช้ที่มีอยู่ให้หมดก่อน แต่เขาก็ติดมา3อันเลยอะนี่จ้าสำหรับแบรนด์ 4U2 นะคะ ก็มีด้วยกัน 3 แท่งนะคะ แล้วก็คนละรุ่นกันหมดเลยนะที่นุกชอบใช้ มาเริ่มกันที่แท่งแรกที่ชอบมากที่สุด แล้วก็ใช้บ่อยที่สุดในของ 4U2 นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น You Are My Powder Lipstick นะคะ เบอร์ 11 นะคะ Always Wills ตัวนี้จะเป็นลิปสติกนะคะ เนื้อ Pressed Powder คือทาไปตอนแรกมันจะมีความเป็นแบบ creamy แต่สักพักก็จะเซ็ตตัวแบบว่าเป็นเนื้อแบบ powder นิดนึงอะแต่คือไม่รู้ดิ สบายปากแล้วก็สวยกลบร่องปากได้ดี ไม่ทำให้ปากเหี่ยว เดี๋ยวจะ swatch ที่มือนะคะ ทุกสี ทุกแท่งที่เราติด favorite ของเราในวันนี้ก็คือ 6 แท่งนี้เราจะ swatch ให้หมดนะคะ ขอเริ่มมาที่แท่งแรกที่เป็นลิปสติก ซึ่งบางคนก็อาจจะไม่ค่อยชอบลิปสติกแบบเนี้ย เพราะว่ามันจะไม่ได้ติดทนขนาดนั้น เวลากินอะไรมันก็จะสีติดหลอดติดอะไรเลย ไม่ได้เนื้อ stain แต่สำหรับคนที่เขาชอบเนื้อลิปสติกแบบเนี้ยที่ไม่ชอบจิ้มจุ่มอ่ะ อันเนี้ยคือเลิศจึ้งมาก สีก็คือชัดนะคะ อันนี้คือไม่ใช่นะไม่เกี่ยว swatch อันอื่น นี่ เห็นปะ ปาดเดียวก็คือรู้เรื่องแล้วอันเนี้ยมันจะเป็นสีแบบว่าแดงแดงเบอร์รี่ก่ำๆนิดนึงนะคะ ก็คือคนที่อยากได้ลิปสีแดงแต่ไม่ใช่แบบแดงที่มันจืดจาดอะมันมีความติดเบอร์รี่มีความก่ำนิดนึงเป็นแดงโหสุภาพก็คือทาได้ อันนี้นุกชอบทาไปทำงานมากๆ เพราะว่ามันจะทำให้หน้าดู bright นะคะ แล้วก็รวมถึงเวลาทาคือมันเป็นอยากได้อะบางทีเราโตแล้วอยากทาเลิกเพิ่มความมั่นใจได้แดงแต่เนี่ยมันไม่ใช่แดงที่ดูเป็นคนแรงๆดูเป็นแดงละมุนนะคะ ก็เลยชอบมากๆเลยนะคะสำหรับ Always Will เบอร์ 11 นะคะสำหรับรุ่นนี้ ซึ่งรุ่นนี้รู้สึกว่าหลายๆคนก็ชอบเหมือนกันเพราะว่าเนื้อดีนะคะ โอเค มาที่รุ่นต่อไปนะคะที่ 4U2 ก็ทำได้ดีมากๆเหมือนกันในสงครามเขามีสงครามส่งด่วน บ้านเราค่ะ สงครามลิปดินสอ ไม่ใช่สิ สงครามลิปคลิกๆถูกไหมคือแบรนด์ไหนก็คือออกกันฉ่ำและแน่นอนค่ะว่าตัวแม่อย่าง 4U2 จะไม่ออกได้ยังไง แต่ว่าชีอ่ะไม่ได้ออกเป็นคลิกออกเป็นหมุน แต่ก็คือถ้าเกิดดูภายนอกก็คือเป็นรูปแบบอย่างนี้เลยจ้า อย่างเงี้ยแหละเขาเรียกว่าลิปคลิกคลิกลิปหมุนหมุนในสไตล์เนี้ยนะคะ และฉันก็ชอบมากเพราะรู้สึกว่าเขาทำได้แบบดีนะ และก็มีความแบบสีมันอาจจะไม่ได้ stain หรือว่าไม่ได้แบบว่าเข้มเท่าลิปสติกตัวเมื่อกี้นะ เนื้อมันจะมีความ glossy แล้วก็กลบริมฝีปากได้น้อยกว่านี้ แต่มันมีความเบาสบาย แล้วก็วันไหนที่อยากได้ลิปที่มันดูฉ่ำนิดนึง แล้วก็เย็นๆก็จะหยิบแท่งนี้มาใช้ ซึ่งเบอร์ที่หนูชอบใช้ก็คือเบอร์ 08 นะคะ สี Candy สำหรับรุ่น Melt Yes นั่นเองค่ะ ซึ่งอันเนี้ยได้น้องๆนะคะของวง BUS มาเป็นพรีเซนเตอร์ เดี๋ยวจะสวยดูคือความเก๋คือปกติอะคลิปคลิกคลิกเดี๋ยวนี้คือคลิกออกมาแล้วอะต้องคลิกออกมาไม่ต้องเยอะเพราะมันจะกลับไม่ได้ใช่ปะแต่ของ 4U2 อะเก๋มากตรงที่มันอะหมุนได้จ้ะหมุนไม่พอแล้วหมุนลงได้จ้ะเออเขาทำมาเก๋อยู่นะ เดี๋ยวจะ swatch ให้ดู เนี่ย เห็นปะสีมันจะเหมือนเข้มนะ แต่พอมันอยู่บนสีปากเราอะมันจะไม่ได้ทึบเท่ารุ่นนี้ แต่ว่ามันมีความฉ่ำวาวแล้วก็ติดทนน้อยกว่ารุ่นนี้ แต่สีมันก็จะแบบแดงเข้มขึ้นมากกว่าอันนี้นิดนึง ก็คือวันไหนที่อยากได้แดงเหมือนกัน แล้วก็เป็นแดงเบอร์รี่ แต่มีความฉ่ำวาวก็คือจะหยิบอันนี้มานะคะ แล้วกลิ่นหอมมาก เป็นหอมมิ้นมิ้นเราไม่ได้หอมมิ้นอย่างเดียวนะ เวลาทามันรู้สึกเย็นที่ปากนะคะ ก็คือชอบมาก แต่ว่าแน่นอนค่ะ อีลิปประเภทเนี้ยคือเปื้อนอะไรง่ายมาก วันนั้นก็จะเป็นวันที่รวบนะ ปล่อยผมคือไม่รอดค่ะ เป็นเส้นเลยตรงนี้นะคะ ก็ลองดู และแท่งสุดท้ายค่ะ ก็คือรุ่นนี้อ่ะ ฉันไม่รู้ว่ารุ่นอะไรอ่ะ 4U2 ที่มันเป็น2หัวแบบนี้ ซึ่ง เนื้อดีมากอะไรดีมาก แต่ว่าฉันประสบปัญหาเดียวกันกับซาวเสียงหลายๆคนใน TikTok ที่บอกว่าไอตัว applicator มันแอบสั้นนิดนึง มันก็เลยทำให้ทายากกับ ถ้าคนที่เขาริมฝีปากหนาๆเขาต้องใช้ปริมาณเยอะอะเรามองว่าเท่าเนี้ยแป๊บเดียวก็หมดอะเออจริงๆ ขนาดเราไม่ได้เป็นคนริมฝีปากหนานะ ก็คือปากเท่านี้แต่ถ้าเกิดทาทุกวันทุกวันทุกวันอะมันก็น่าจะหมดเร็วอะเพราะปริมาณมันดูแบบไม่ค่อยเยอะ สีที่เราชอบจะเป็นเบอร์ 04 นะคะ สี TWG นี่ swatch ดู อันเนี้ยจะเป็นนูดน้ำตาลทุกคน มีความติดส้มนิดหนึ่งเนี่ยเห็นปะ เป็นนูดน้ำตาลเลย เป็นสีนูดเวลาอยากได้แบบลิปที่มัน stain เพราะขี้เกียจเติมปากบ่อย ก็คือจะอันนี้เลย อันเนี้ยคือเป็นลิปที่งงมาก ทาเช้าก็อยู่ แล้วก็ ติดทนมากๆอ่ะทุกคน เออแบบแม่งติดทนจริงๆ เราก็เลยชอบใช้โดยเฉพาะเบอร์ 04 นะคะ จริงๆเรามี 05 แต่ว่าสำหรับ mid-year เราชอบ เราใช้เบอร์นี้บ่อยกว่า แล้วก็ชอบนะคะ ก็เลยเป็นเบอร์ 04 และเขามีด้าน gloss แต่คือด้าน gloss เราไม่เคยใช้เลย ดูดิ แทบจะไม่มีสีติด แปลว่าไม่ใช้นะคะ ก็คือใช้แต่ด้าน matte แล้วสวยมาก ก็ลองดู ติดทนอยู่ แต่ว่าถ้ามีโอกาสจะไปลองแพ็กเกจเก่า รู้สึกเหมือนมันจะยาวกว่านี้ มันน่าจะทาง่ายกว่านี้ มาที่อีก 2 แท่งต่อไปนะคะ เขาเป็นแบรนด์พี่แบรนด์น้องกัน และเป็นแบรนด์คนไทยเหมือนกันนะคะ แล้วชอบมาก เขาไม่ได้จ้าง แต่ว่าเขาทำของดีจริงๆอ่ะ ฉันก็เลยชอบนะสำหรับนี่เลยค่ะจื้อดึง อันนี้นะคะเป็นลิปจากศรีจันทร์ซึ่งเป็นรุ่นนางของเขาแล้วแหละ เพราะตอนหลังเหมือนเขาจะทำเป็นตัวแพ็กเกจสีม่วง แต่เรารู้สึกว่าเออสีเนี้ยก็ยังพอหาซื้อได้นะ ตามร้าน drugstore Watsons EVEANDBOY อะไรเงี้ย น่าจะยังมีขายอยู่นะคะสำหรับศรีจันทร์ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรุ่น Enchanted นะคะ เบอร์ที่เราชอบจะเป็นเบอร์ 01 Chillax Nude อันนี้จะเป็นโทนแบบ nude nude ส้มๆ ที่แบบดูสุขภาพดี อันนี้เราได้มาตอนวัตสันจับโปรนะจำไม่ผิด swatch ดูเนี่ยเห็นปะ มันจะมีความนูดอมส้มติดพีชนิดหนึ่งตัวเนี้ย และมันจะมีความติดส้มมากกว่า วันไหนที่เราอยากได้นูดแต่ว่ามีความแบบอมน้ำตาลแล้วก็ติดส้มมากกว่า เราจะใช้ศรีจันทร์แต่ถ้าวันไหนที่แบบอยากได้ลิปน้ำตาลนูดเลยอ่ะ ก็จะใช้แท่งนี้ของ 4U2 นะคะ ก็คือชอบมากแล้วก็ราคาไม่แรงนะตัวเนี้ย เออ แต่ว่าความติดทนอะไม่เท่าตัว 4U2 หรอก แต่อาจจะต้องเติมระหว่างวันแต่สีเสือ pigment อะค่อนข้างโอเค และอีกแท่งที่ ชอบมาก ไม่มีใครโค่นได้สักทีอะเออ แล้วก็แบบสีในลายเดียวกัน ฉันก็รู้สึกว่าสีเนี้ยสวยที่สุด อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะสำหรับศศิ Sugar Lush นะคะ รุ่น 2 volume 2 นะ เบอร์ลินจีแกคนชอบสีนี้เยอะเหมือนกัน แล้วก็บอกเป็นสีเดียวกันว่ามันเป็นสีที่สวย ซึ่งมันสวยจริงๆ มันเป็นชมพูนูดที่แบบ สวยมาก อันนี้มันจะเป็นเนื้อแบบว่า เนื้อ tint นะคะทุกคน เออ ไม่ได้เป็นเนื้อลิปแบบ ไม่ได้เป็น liquid matte หรืออะไร เป็นเนื้อ tint อะมันจะมีความแบบอมใสนิดนึง ความ tint อะเนาะ ติดทนแล้วก็อมใสดู เนี่ย มันเป็นสีชมพู นูดที่แบบดูสุขภาพดีอะทุกคนแล้วมันเหมาะมากกับการทาไปทำงานหรือว่าในสถานที่ที่แบบพบผู้ใหญ่ซึ่งงานของเราอะมันเป็นองค์กรที่แบบเจอผู้ใหญ่เยอะไง แล้วแบบก็ต้องสุภาพนิดนึงแล้วคือสีนี้คือใช่เลยคือความสุภาพนั้นเลยคือแบบ เลิศมากๆอันนี้คือใกล้หมดแล้วคือใช้บ่อยแล้วก็ติด favorite ประจำปีด้วยคือชอบมากและแท่งสุดท้ายนะคะมาจากเกาหลีกันบ้างค่ะแต่ว่าเป็นแบรนด์ที่ไวรัลมากๆในบ้านเรานะคะและที่สำคัญอันเนี้ยไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อเลยแต่ว่าโดนพี่ BA ป้ายยาและสรุปว่าใช้และชอบจริงๆนะคะจนติด MIDYEAR FAVORITE นะแปลว่าชอบมากจริงๆเลยสำหรับนี่เลยค่ะจื้อดึงแท่งนี้นะคะคือ Blair and Bliss นั่นเองค่ะซึ่งจริงๆอ่ะ Blair and Bliss อ่ะเขามีลายที่น่าสนใจหลายตัวรวมถึงหมวดลิปสติกของเขาอ่ะก็น่าสนใจหลายตัวส่วนตัวในกลุ่มดูอ่ะมีแค่รุ่นนี้นะคะจริงๆอ่ะเห็นสาวๆรีวิวใน TikTok หลายคนแล้วมันก็น่าใช้มากๆเลยแต่ว่าหนูก็ลองตามมาดูเนี่ยจะโดนพี่ BA ป้ายยาก็อ่ะลองซิเพราะเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Bliss อ่ะจะมีส่วนผสมมาจากผลไม้ดอกไม้นะคะเหมาะกับคนแพ้ง่ายไอเราไม่ได้แพ้ง่ายหรอกแต่ว่า แพ้พี่ BA ค่ะป้ายยาเก่งเกินก็เลยตำมาเลยนะคะอันนี้เป็นลิปสติกเนื้อ matte นะทุกคนเบอร์ที่แบบสวยมากเบอร์03เดี๋ยวจะสวยดูนี่แพ็กเกจเขาจะเป็นแบบนี้เป็นแบบหมุนออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นแบบว่าเนื้อลิปสติกเนื้อ matte นะคะสีแบบสวยมาก นี่เห็นปะ มันจะมีความเป็นน้ำตาลอมส้มนิดๆแล้วก็มีติดแดงหน่อยๆที่แบบว่าดูสวยมากทุกคนและที่สำคัญอันเนี้ยคือกลบริมฝีปากมิดและไม่เน้นร่องปากนะคะคือชอบมากๆเลยวันไหนที่แบบแต่งหน้าโทนน้ำตาลอมส้มอ่ะก็คือจะหยิบแท่งนี้เลยมาทาแบบ มันดีมากแล้วคือ กลิ่นก็แบบหอมอ่อนๆด้วยแล้วก็พอพี่เขาบอกว่ามีส่วนผสมของผลไม้มันก็รู้สึกแบบสบายใจได้นะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสอ่ะอยากจะไปลองอันอื่นของแบรนด์ Bliss เพราะล่าสุดไปไอคอนกับเพื่อนแล้วก็ไปลองเล่น cushion ของแบรนด์ Bliss ตัวล่าสุดเลยที่เขาออกมาที่เป็นตลับสีออกขาวๆเงินๆแล้วสรุปว่าเนื้อดีมากไว้เดี๋ยวจะตามถ้าเดี๋ยวจะมารีวิวอะไรยังไงเดี๋ยวจะมาเมาท์มอยกันหรือใครอยากจะลองดูก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวถ้าซื้อมาแล้ว ใช้และชอบอะไรยังไงเดี๋ยวจะได้มาเมากันนะ Last item แล้วสำหรับเครื่องสำอางนะคะเรามี setting spray ที่เราชอบมากๆแล้ว แล้วก็ไม่คิดว่าจะชอบขนาดนี้ด้วยแล้วราคาก็คือถูกมาก แล้วตอนที่แบรนด์จีนมีกระแสเครื่องสำอางดราม่าเครื่องสำอางหนักบ้างแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ไม่โดนดราม่าเพราะเขามีใบ cer อะไรอะชัดเจนมากๆนั่นก็คือแบรนด์ Pink Flash ค่ะและ Setting Makeup Spray ที่เราชอบก็คือนี่เลยของ Pink Flash นะคะเป็นตัว Lasting นะคะไอตัวเนี้ยมันดูแบบ packaging ธรรมดาเป็นพลาสติกราคาหลักสิบแต่ว่ามันช่วย set makeup ได้กับดีมากเลยนะเพราะว่าทุกวันเนี้ยนุกแต่งหน้าเช้ามากทุกคนแบบ ตี 5 6 โมงเพราะว่าต้องรีบไปทำงานแต่เช้า เพราะว่าบ้านนุกอะค่อนข้างจะไกลกับออฟฟิศใช่ปะนุกก็จะฉีดตัวนี้ แล้วแบบต่อให้วันนั้นทั้งวันฉันจะอาจจะแบบเลิกงานช้านิดนึง หรือว่าไป hang out กับเพื่อน กลับถึงบ้าน4-5 ทุ่มมันก็ยังติดอยู่ ก็ต้องยกความดีความชอบให้น้อง setting spray นิดนึงนะคะ ก็เลยชอบมากๆเลย แล้วที่สำคัญใช้ไม่แพ้ แล้วก็ใกล้จะได้ออก empty แล้ว เพราะว่า จะหมดแล้วนะคะ ใครมองหา setting spray ที่ราคาเบา น้ำหนักเบา เผลออยากแบบพกไปเซตระหว่างวันก็ลองดู Pink Flash โอเคค่ะ ก็หมดกันไปแล้วนะคะสำหรับ MIDYEAR FAVORITE 2025 นะคะ ของนุกนะทั้งหมดของการดูแลตัวเองหรือว่าประเภทสกินแคร์นะคะ แล้วก็เมคอัพนะคะ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอ MIDYEAR FAVORITE นะคะ ไม่มากก็น้อยค่ะ และก็จริงๆอ่ะยังมีน้ำหอมนะ แล้วก็มีหนังสือที่อยากจะมาบอกต่อ แต่คือไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวเอาไว้หนังสือมาทำ Snook Diary นะคะ แล้วก็น้ำหอมที่นุกชอบเดี๋ยวมาทำแยกให้อาจจะเป็น short ให้ทีนะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาแล้วพบกับนุกในคลิปวิดีโอหน้าได้ใหม่สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ